สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรำวงมาตรฐาน พร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ จากสัปดาห์ที่ผ่านมา นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของการแสดงรำวงมาตรฐานกันแล้วนะคะ สำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนการร้องเพลงและการรำในการแสดงเพลงที่สามจากรำวงมาตรฐานทั้งหมดสิบเพลงค่ะ เพลงที่สามก็คือเพลงรำซิมารำนะคะ คำร้องหรือเนื้อร้อง จมื่นมานิตนเรศหรือนายเฉลิมเสวตนันท์เป็นผู้ประพันธ์บทร้องเอาไว้ค่ะ ต่อไปทำนองเพลง อาจารย์มนตรีตราโมทเป็นผู้ประพันธ์ทำนองเพลงเอาไว้นะคะ และสุดท้ายท่ารำประกอบการแสดงในเพลงนี้ มีชื่อท่ารำว่า รำสายค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนร้องเพลงรำซิมารำกันนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเริ่มร้องเป็นเพลงนั้น เรามาอ่านไปพร้อมๆกันก่อนค่ะ รำมาซิมารำ เริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆ ไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นขุก ถึงยามว่างเราจึงรำเล่น ตามเชิงเช่นเพื่อให้สางทุกข์ ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบ ให้งามให้เรียบจึงจะคมขำ มาสิมาเจ้าเอ๋ยมาฟ้อนรำ มาเล่นระบำของไทยเราเอ๋ย ต่อไปเรามาฟังการร้องกันนะคะ อาจารย์แอนจะร้องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบค่ะ เรามาฟังกันเลย รำมาสิมารำ เริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆ ไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นขุก ถึงยามว่างเราจึงรำเล่น ตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมคำ มาสิมาเจ้าเอ้ยมาฟ้อนรำ มาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย ต่อไปเราจะมาร้องเข้ากับจังหวะกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สามารถร้องเข้าจังหวะกันได้ทันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเด็กๆฝึกบ่อยๆ ก็จะสามารถร้องได้ไพเราะแล้วก็ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดใครยังร้องได้ไม่ถูกจังหวะ ก็สามารถย้อนกลับไปฟังได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ จากที่เด็กๆทุกคนสามารถร้องเพลงกันได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ถึงความหมายของเพลงกันค่ะ สำหรับเพลงนี้นั้นได้ให้ความหมายเอาไว้ว่า ขอให้พวกเรามาเล่นรำวงให้สนุกสนานกันในยามว่างเช่นนี้ จะได้คลายทุกข์ ถึงเวลางานเราก็ทำงานกันอย่างจริงจัง เพื่อจะได้ไม่ลำบาก และการร่ายรำนั้นก็จะรำอย่างมีระเบียบแบบแผน ตามวัฒนธรรมไทยของเรานั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ